สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับ เอาวันนี้เราก็อยู่กับทีมงานทรัพย์สารวงนะครับ โดยเสียโตเจติกนะครับ วันนี้เป็นการขุดร่องนะครับนะ จะเป็นผานพวงนะครับ ข้างละหกเลยนะครับนี่ ตัวนี้จัดใช้กับชุดใหญ่นะครับรถใหญ่นะ เป็นของค่ายศรีกำแพงแสนนะครับ แล้วก็มีขาสปริงนะครับนี่ ไว้คอยตะกุยหญ้านะครับนะนี่โอ้ นี่ เป็นงานจ้างหรือเปล่าของเสียโตหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องถามอีกทีนะ เอารถออกให้เขากันครับนะ นี่ ยับรถออกให้เขาก่อนนะ อ่า ให้ เอฟ ซี ดูนะครับถ้าจะเดินตามคงเดินตามไม่ไหวนะครับ <laughs> ว่ารถวิ่งเร็วนะ <laughs> อ่า อากาศแห้งแล้งนะครับ เอฟ ซี โอ้ ทั้งแล้งทั้งร้อนนะครับ สุดยอดบรรยากาศนะครับ ถือว่า ฮิตแบบสุดๆเลยนะครับนี่โอ้ พื้นที่ก็ตรงนี้ก็ของ เสียโตนะครับนี่ ก็ประมาณแปดสิบกว่าไร่นะครับแปดสิบห้าไร่นะ ก็ปลูกอ้อยเป็นรุ่นๆนะครับเนื่องจากว่า แหล่งน้ำนะครับก็มีอยู่สองบ่อนะครับนี่ มีบ่อหนึ่งนะครับ แล้วก็บ่ออีกบ่อหนึ่งนะครับเมื่อก่อนก็เห็นสูบใส่บ่อนะครับบ่อพักเนาะ แต่ตอนนี้ก็น้ำก็แห้งขอดไปแล้วครับในบ่อพักนะเออ ร่องนี่ยาวมากเลยนะครับมาร่องตรงนี้นะครับ เห็นแต่เมื่อเช้านะครับยังไงก็เป็นของเสียโตนะครับผมก็เลยวิ่งตามเข้ามาถ่าย เอฟ ซี ได้ดูนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะ ดูประสิทธิภาพนะครับถาดสปริงนะครับนี่เป็นชุดของทางค่ายศรีกำแพงแสนนะครับนครปฐมนะอ่า เป็นการพรวนดินแหละครับนะพรวนดินแต่แต่ยังไม่ได้ฝังปุ๋ยนะครับเป็นการมา กระจายดินออกนะครับแล้วก็พรวนดินนะแล้วก็ปลาค่าพวกผำหญ้าเล็กๆนะ อ่า อ่าไปแล้วตีกลับมาแล้วครับมา เรามาอยู่ตรงนี้กันนะครับ ต้องไล่ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูตอนเช้าแล้วครับเมื่อวานนี้โอ้เสียดายนะครับไปถ่ายทีมงานไร่จันวงนะครับ แม่บดีบังเอิญนะครับไปกดนะครับลบออกนะครับโอ้เสียดายนะครับคลิปเมื่อวานนะครับเราเราไม่ได้เจอนะครับเจ้า รถอีซิ่งนะครับนะ เสียดายมากเลยนะครับ มาตอนนี้กลับหัวรถออกมาแล้วนะครับน่าจะเป็นเสียงเจ้าร้อยแปดแล้วครับคันนี้นะอ่า อ๋อ มันเป็นแบบนะครับตัว ผานสับนะครับเป็นผานพวงนะครับเหมือนในเจ้าตัวเล็กนะครับที่ติดเจ้า บี สองเจ็ดนะครับ แต่นี่ขยายใหญ่ออกมานะครับนะเพื่อติดเจ้ารถไถใหญ่นะครับ แล้วก็มีถาดสปริงนะครับไว้คอย ตะกุยหญ้านะครับตะกุยหญ้าออกนะครับนะ อ่าแต่ตอนนี้หญ้าก็ยังไม่ค่อยมีนะครับนะ ก็เป็นการมานวดดินนะครับอ่ะถือว่าเป็นการนวดดินเลยนะ <laughs> มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วตอนนี้อ่าโอ้ฝุ่นนี่ตลบมาเลยนะครับ ดูเทคโนโลยีนะครับเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ นี่เป็นเถ้าแก่ไร่อ้อยรายใหญ่นะครับอ่า นี่นะครับดูดูครับดูข้างล่างนะครับดู การทำงานนะครับของผานพวงชุดนี้นะครับ นี่ แหมเสียงเจ้าร้อยแปดเทอร์โบนี่หอนดีมากเลยนะครับนะ เป็นเสน่ห์นะครับสำหรับรถคูโบต้านะครับ อ่า อ่าดูดูนะครับหลักการทำงานนะครับ ดูขาสปริงนะครับขาสปริงเขาจะทำงานกันยังไงนะครับ โอ้น่าจะเตะนะครับเตะดินนะครับนะ คุณสมบัติเตะดินนะครับเตะดินเข้าตรงไอ้ ร่องอ้อยเลยนะครับนะขูดร่องอ้อยนะครับขูดตรงกลางอ้อยเลยนะ ดูแล้วนะครับนี่อ่า อ่า แหมมันเสียงเร้าใจนะครับจะร้อยแปดนะ เอาดูนะครับการการทำงานนะครับนี่นะ ขาสปริงนี่จะวิ่งเข้าไปในร่องอ้อยเลยนะครับนะนี่ ขูดหญ้าในร่องอ้อยเลยนะครับนะอ่า อ่า อ๋อการทำงานอย่างนี้นะครับ นะก็จะมีกออ้อยก็นิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับต้นสองต้นนะ <laughs> เดี๋ยวอ้อยก็แตกขึ้นมาใหม่ครับ นี่ อ่ากลับหัวรถมาแล้วนะครับ นี่อ่าวนเข้ามาล่องนี้นะครับนี่ เสียงนิ่มเร้าใจนะครับเจ้าร้อยแปดนะ วิ่งแบบนึบๆเลยนะครับนะรถใหญ่นะครับ เอา ชุดผันพวงนะครับข้างละหกนะ เป็นการสับดินนะครับนี่ดินไหนเป็นก้อนก็จะสับให้ละเอียดนะครับ ตัวขาสปริงก็จะวิ่งกวดใบคือกวดหญ้านะครับนะ นี่คือประโยชน์ของเขานะครับ อ่า นะเหมาะสำหรับนะครับเถ้าแก่และอ้อยรายใหญ่นะครับแบบนี้นะ ที่ หาแรงงานนะครับไม่ค่อยได้นะ อ่าก็ใช้เครื่องจักรนะครับเข้ามาบริหารจัดการนะครับนี่ หลักการทำงานประมาณนี้เลยนะครับ เอฟ ซี อ๋อ ปีนี้ทางเถ้าแก่แต่ละทีมงานเนี่ยโอ้ ถือว่าระดมนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับมาบริหารในแปลงอ้อยกันแบบโอ้โห สุดยอดนะครับถือว่าคึกคักกว่าทุกปีเลยนะครับปีนี้นะอ่า ทางทีมงานเถ้าแก่นะครับหลายๆทีมงานเลยนะครับ ในการทำไร่ทำสวนนะครับทำอ้อยนะเพื่อส่งโรงงานนะครับ แต่ว่าไอ้ที่ไม่ตอบสนองให้เราก็คือสภาพอากาศแล้วครับปีนี้นะโอ้ ถือว่าเป็นอากาศที่เดายางยากนะครับนะ นะถึงจะพยากรณ์ถึงจะแม่นขนาดไหนก็ยังไม่แม่นแหละครับช่วงนี้นะ อ่า ก็เลยทำให้ปีนี้การทำการเกษตรนะครับก็เลยทำการดูว่ายากเลยนะครับนะ ยากในการบริหารจัดการนะครับ อ่า เอายังไงแล้วก็สู้เหมือนเดิมครับนะ เพื่อจะได้ผลิตอาหารนะครับให้กับ พี่น้องนะครับได้กินกันนะครับได้ใช้กันนะครับ อาหารเป็นพลังงานนะ เพื่อจะได้มา พัฒนาประเทศแหละครับนะ หลายๆอย่างนะครับหลายๆนั่นเลยนะครับ เกี่ยวกับสินค้าเกษตรนะครับเกี่ยวกับอ้อยนี่นะเออ ถือว่าแปรรูปไปได้หลายทางนะครับ ทั้งเป็นน้ำตาลนะครับพลังงานเนาะ แล้วก็ ใบอ้อยอย่างนี้ก็ไปทำปุ๋ยทำปุ๋ยทำพลังงานทำผลิตเป็นไฟฟ้าได้นะครับนะ อ่า อ๋อก็ถือว่าโอเคนะครับในการทำเกษตรนะครับของอีสานบ้านเราทุกวันนี้นะเออ ไม่ได้ทำแบบเอาข้าวไว้กินเหมือนเมื่อก่อนนะครับทุกวันนี้เนาะก็การเกษตรก็มีหลากหลายนะครับ บวกกับเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ความรู้นะครับ ใหม่ๆนะครับที่เข้ามานะครับให้เกษตรกรบ้านเรานะครับได้ ปฏิบัติและก็ ได้เปลี่ยนแนวทางนะครับ การทำเกษตรแบบใหม่นะครับนี่ ก็เลยเกิดช่องของเราขึ้นมาแล้วครับนะชีวิตการทำงานนะครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่นะครับ ยุคพัฒนานะครับ นี่ก็ เราก็จะเน้นนะครับ นี่เครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่นะครับ หรือเอาจอบนะครับ เทคนิคการทำเกษตรนะครับและนำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ขออภัยนะครับทำไมคลิปมันถึงน้อยนะครับ เอฟ ซี ก็ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากว่าสภาพอากาศนะครับ แห้งแล้งนะครับ เกษตรกรนี่ถ้าฝนไม่ตกมาก็มีกระจิกกระใจนะครับ ออกมาทำเกษตรแล้วครับนะอ่า เอานะครับ ก็ช่วยๆกันไปนะครับ ก็วิงวอนท่านเทวดานะครับ ให้ฝนตกลงมาได้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อ เราจะได้มีพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ ไว้กินไว้ใช้นะครับนะสำคัญที่สุดก็คือไว้ใช้หนี้แหละครับนะ <laughs> เออ เอานะครับ เราก็เข้ามาสู่เนื้อหาของเรานะครับ นี่ เราอยู่กับเจ้าร้อยแปดนะครับ คูบูต้านะครับนะมาพร้อมอุปกรณ์นะครับ น่าจะเป็นตัว ผานพวงนะครับ ผานพวงตัวนี้เป็นชุดสิบสองนะครับผานพวงสิบสองนะครับ พร้อมกับขาสปริงนะครับ ในการขูดหญ้านะครับขูดหญ้าในร่องอ้อยนะครับ เอานะครับ เพื่อประหยัดแรงงานนะครับ ก็ต้อง วิศวกรก็คิดค้นนะครับ เทคโนโลยีนะครับ เครื่องจักรกลนะครับ มาให้เกษตรกรนะครับเรื่อยๆนะครับ ดูว่า generation หน้าจะมีตัวไหนมาบ้างนะครับ เราก็คอยติดตามแล้วกันนะครับ เราก็จะเป็นสายกลางนะครับ มาถ่าย เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ถ่ายหน้างานเลยนะครับนะเราจะไม่เน้นนะครับเราจะไม่เน้นถ่ายที่ร้านนะครับ เราจะเน้นถ่ายที่หน้างานเลยนะครับ การปฏิบัติงานจริงนะครับ นี่ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ออกมาสดๆร้อนๆแล้วครับ ตัวนี้นะอ่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่เลยแหละครับ นี่ ของทางค่ายศรีกำแพงแสนนะครับ นี่ จุดผันพวงนะครับสิบสองนะครับ ข้างละหกนะครับ พวงละสามนะ แล้วก็มีขาสปริงนะครับ ไว้ขูดหญ้านะเอามา เราก็ชมประสิทธิภาพกันอีกครั้งนะครับ ใกล้ๆเลยนะนี่ อ๋อ โอ้ นะดูจังหวะมันนะครับนี่ นี่ครับ อ่าเป็นทั้งตัวพรวนดินนะครับแล้วก็ตัว ดาหญ้านะครับ เกาะหญ้าขึ้นนะครับ นี่เจ้าขาสปริงนะครับ มีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ อ่ามีเก้าตัวนะครับ นี่ ขาสปริงนะครับ อ่า น่าจะทำมาจากเหล็กกล้าแล้วครับนะตัวนี้นะอ่า นี่ครับเนื้องานนะครับหลังจากที่ทำเสร็จก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้มันต้องมองไม่ออกนะครับ เอฟ ซี นะถ้าเป็นดินเปียกจะมองง่ายเลยนะครับ นะ อ่า วางร่องหนึ่งก็ถือว่าได้เร็วนะครับ อ่า นี่ นี่ครับ อ่า เห็นไหม เอาการทำงานประมาณนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ อ่ะก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับนะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับในช่องของเรานะครับชีวิตการทำงานนะครับวิถีเกษตรอีสานยุคใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับนะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทางช่องของเรานะประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีนะครับ ลำลำรวยๆกันเลยนะครับซื้อหวยซื้อบัวก็ให้ถูกนะครับอโรคยาปรมาราภานะครับ ความไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐครับ ขอ เอฟ ซี ทางช่องของเราทุกท่านทุกคนนะครับ ห่างใจจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ นะ ที่เป็นอยู่แล้วก็ขอให้ท่านหายเร็วๆนะครับอ่ะ เป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านนะครับนะที่กำลังสู้งานนะครับ ไม่ว่าจะงานสาขาไหนนะครับเราก็ตั้งใจในการทำงานนะครับ เพื่อเราจะได้มีอยู่มีกินนะครับนะ เพื่อประเทศชาติจะได้พัฒนาครับเอาโอเคครับคลิปนี้ครับ นะเอาไว้ประมาณนี้ครับแล้วตามต่อในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ